แม่กิ๊ก
อุ้ย
โอ้ เพชรขมิ้นใหญ่ครับผม
อุ้ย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 
โอ้ ได้ครับผม
ห้าดอกอ่ะ อยู่นี่ อุ้ย ดอกนี้ก็ติดกัน แต่ว่า
โอ้ย ดอกใหญ่แฮงเนาะ
คุณนะคะ
โอ้ ผึ้งเหลืองนะครับ
ผึ้งเหลืองดอกเล็ก โอ้ย แพ็คคู่เนาะอ้ายเนาะ อุ้ย
ข้างแม่ครับผม
ดึงหญ้าขนาดเลยอ้าย
โอ้ย ดอก นี่เนาะ นี่ครับ
อุ้ย ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีเอฟซีทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอฟซีทุกคนทุกท่านครับผม
จ้า ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
มื้อนี้พ้อกันวันที่ 11 เมษายน <laughs> ปี 67 จ้าพี่น้อง แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า
มื้อนี้ก็มาหมายป่าหนองเม็กครับผม ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม มาเลาะป่ายางนา เลาะตามหาเบิ่งเห็ดผึ้งขมิ้นครับผม เห็ดต่างๆล่ะครับผม
หลังจากที่เมื่อวานเราไปสางหอมเนาะ
แม่นครับผม
นี่ก็คือฮอดหนองเม็กจ้ะพี่น้อง กะเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างสองบ้านอยู่นี่แหละจ้ะ ช่วงเห็ดออกจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
ก็ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า มื้อนี้ว่าสิหมานบ่เนาะจ้ะ ไปกันเลยจ้า
ไปกันครับผม ไปลุ้นเบิ่งครับ เริ่มต้นเข้ามากะดอกแรกแหกหมานเลยครับผม
ดอกใหญ่แท้
โอ้ เป็นเห็ดผึ้งขมิ้นเลยครับผม หรือเห็ดผึ้งเขาใหญ่นะครับ
นั่น
เอ้ย
แต่ว่าบ่ง
ดอกใหญ่แฮงครับ
โอ้ย
ขาใหญ่ขาอวบ
สวยๆเลย
ท้อง จ้า เหลืองๆเนาะ ท้องมันเหลืองดีปะ
เหลืองอยู่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้บาน จะเห็นท้องบ่ชัด ดอกนี้แมงบ่งกือกิน โอ้ เนาะ
นี่ครับ ตัวเพิ่นมากิน
กำลังสิปลงเนาะ
อ้าว ดอกแรกแหกหมาน มาใส่เบิ่งกิ๊กงามครับพี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวจะติดจ้ะ ว่าเดี๋ยวไปตองห้องตาอยู่จ้ะ อุ้ย อ้าย อ้าย เอาทางไหนดี
โอ้โห แม่กิ๊ก
อุ้ย
โอ้โห เพชรขมิ้นใหญ่ครับผม
อุ้ย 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 อุ้ย
โอ้ เป็นไงครับผม
ห้าดอกอ่ะอยู่นี่ อู้ ดอกนี้เพิ่นติดกัน เอาก่อน เอาดอกนี้ก่อนเลยเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย
โอ้ย เหลืองๆงามๆครับผม
แกงหวานๆเลยจ้ะ อุ้ย ดอกติดกันจ้ะ สวยๆจ้ะพี่น้อง
บานสวยครับผม เอาเบิ่งกัน
นี่จ้า
ดอกงามแฮงครับผม
จ้า
สองดอกติดกัน
ติดกันจ้า เอา
งามแล้วครับผม
นั่นเป็นตาสิได้แกงอยู่ตัวละอ้าย อีกดอกหนึงจ้า
บานแล้วครับ
บานแล้วจ้า
แต่ว่าก็บานงามครับผมโอ้ขาเพิ่นอยากอันนั้นแน่เนาะ
เฮ้ยขาเพิ่น ขาบ่สวยจ้ะพี่น้อง
ตัดขาออก
ได้แต่ดอกเนาะ
แม่นครับ
อุ้ยอ้ายอีกสองดอก คุณลูกค้างอ้ายย่างขอมาอีกดอกหนึ่งเด้อ
เอ้า ระวังบานแล้วเนาะครับ
บานแล้วจ้ะ แต่แข็งอยู่เลยอ้าย
บานงามอยู่ครับ
จ้ะ
เมื่อวานไปสังหอมครับผม
นี่
นี่ก็เลยลองมาเบิ่งปลาน้องเมฆครับผม
ข้างล่างอ้ายข้างล่างอ้าย นี่จ้ะ ข้างล่างโคกิ อึ๊บ
โอ
อุ้ย้
ย
โถงามแห้งเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับหลังอะ
แขนอันตันเลยจ้ะ ปาดอีกดอกนึงค่ะงามๆเลยจ้ะ อุ้ยพี่อีกอ้ายเปิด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  อยู่ในกออันหญ้านี่จ้ะพี่น้อง
บานงามครับผม
ปาดออกเนาะค่ะตัวนี้ จ้ะ อุ้ยดอกนี่ อุ้ย ดอกใหญ่ๆเลยจ้า
ผึ้งขมิ้นคือเก่าครับผมโอ้ยขาอวบแฮงครับ
อุ้ยขาแม่ จ้าอุ้ยตุกปุกเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ ไหนล่ะ อุ้ยพออีกแล้วครับผม
สวยเลย นั่นนั่นนั่นดอกงามไอ้ตุกปุกเลย
โอ้ยตุกๆเลย ตรงนี้ครับ โอ้ยดอกใหญ่แฮงเนาะ
เอ้ ยคุณนะคะ
โอ้ย
ถั่วงามแห้งเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
โอ้ย ตัวนี้แพ็คคู่เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับแพ็คคู่ตาหักเลยเอาตอกอยู่
โอ้ย เอ้ย
กำลังขึ้นใหม่
จ้ะ
โอ้
สองดอกสวยๆจ้ะ นี่ เอาอันนี้ก็เกิดน้ำเขาแล้วพี่น้อง
ผึ้งสาดครับผมบาดนี้
ขันมีเห็ดเผิงสาดแต่เก่าวันไม่กี่เห็ดละโงกต่อได้หน่อยเนาะ
แม่นครับเฮ็ดละโงกติดตามมาครับผม
อ้าว สวยๆเลยจ้า
น่างามนะครับผม
นี่มาอีกด้วย
อุ้ยผึ้งเหลืองเด้อครับบาด
เอาเพิ่งเรื่องดอกเลย อุ้ยคืองามแท้อายค่ะเพิ่น
เนาะ อาดออกจากผึ้งเหลืองมาเจอ้ผึ้งขมิ้นคือเก่าครับผม
อุ ย เห็นอีกเนาะ
ดอกงามๆเลยครับผม
ดอก ขาวอ้วนๆเลยจ้ะพี่น้อง ลูกกระตาไม่กินอีกดอกนึงอ่ะ
ใช่ละ
มีบ่ใหญ่ซ้ำนี่ดอกแบบนี้ มาลองโชว์จ้ะ
ไปเบิ่งครับผมกำลังโผล่ครับผม โอ้นี่บ่
กำลังโผล่มินิมินิกำลังเป็นตาหักจ้ะ จ้ะ บ่ทันได้ดอกบ่ทันได้ออกจากอันขาอยู่เนาะ
แม่นครับ
อีกดอกนึงจ้ะ คือผึ้งแดงขาพี่น้อยเนาะ
ตกปอกเลย
เป็น ผึ้งขมิ้นเลยจ้ะพี่น้องดอกกำลังน่ารักจ้ะ
เอาหามันน้องเมฆแล้วล่ะก็สิพาไปสังหอมเด้อครับผมไปลุ้นต่อกันอยู่บนสังหอมครับผม
ผลงานมาน้องเมฆค่ะ
นี่ครับผลงานน้องเมฆ
ไปเบิ่งผลงานสาวหอมเนาะที่นี่บ่
แม่นครับไปครับผม อ้าวเขามาเขตสังหอมเลยเลยครับผมหอดปลาสังหอมแล้วครับผม
ดอกแรก
ดอกแรกของบัดสังหอมครับผมเห็ดเป็นเห็ด
ผึ้งขาลาย
ขาลายเห็ดผึ่ง
ผึ้งหวายเด้อค่ะเนี่ย
ผึ้งหวายครับผมผึ้งขมเหรอครับ
ขมจ้า แบบนี้
ขาลายพอแล้วครับ
อ้าวขาลายดอกแรกของมันสะหอมเนาะ
แม่นครับ
เอ้า เฮ็ดหยังบัดนี้อุ้ยผึ้งแดงหลังแตกก็ออกอ้าย นี่จ้าเห็ดผึ้งแดงอีกชนิดหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่มันแม่นบ่อู้แม่นอีหลี
ดอกหน่อยเพิ่นกำลังออก
จูมเพิ่นจ้า อ้ายสิออกหลายๆเห็ดแล้วได้นี่อ้าย อุ้ย เขาก็บ่พอเป็นจุ่มหมดละอ้าย <laughs> ดอกเดียวค่ะผึ้งแดงขาลายแม่นบ่อ้าย
แม่นแม่น
นี่ผึ้งขาหมอคือขาเกียบ เฮ็ดอิหยังพี่น้องเฮ็ดขอนอิหยังมันกระดกกระเดือก โคตรหน่อยเนาะ
เฮ้ย มันเฮ็ดหยังเนาะครับ
มันอ่อนอยู่เลยอ้าย
อ่อนอยู่บ่
อ๋อนั่นน่ะ
เขาเอิ้นเฮ็ดอิหยัง
เฮาหันบ่เคยกิน เห็ดขอนโก
เออ
บ่ฮู้ว่ากินได้บ่เนาะพี่น้องคอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะ เต็มขอนเลยเด้อพี่น้องคันแม่นเอาน่ะบ่สองกระตา
พูดตัวดูเข้าไปพูดอีกเนาะ
แต่ว่าบ่เคยกินก็บ่เอาดอกค่ะ
เออ
ขอนโกเนาะ
แม่นครับ
ขอนโก มันแกงได้ก็คือแกงได้นะคะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้แข็งเนาะนี่
แม่นครับ
อ่อนๆเลยจ้ะ
นี่ครับฟัง
คือตะแกงแซ่บอยู่หอมอยู่ <laughs> แต่บ่เคยกิน งามแฮง
เปลือกแดงขาหน่อยครับผม
แดงสี่เนาะ
เปลือกแดงสี่
พี่อีกสองดอกอะ สี่ดอกจ้ะอยู่นี่ ห่างหน่อยเนาะ
แต่ว่าดอกอู้ดอกอ้วนขนาดครับผม
ดอกงามเนาะ
โอ้ยเปลือกแดงขาลายเด้อครับ
อุ้ยขาอวบแฮงพี่น้อง ตัดออกไว้บ่ได้เด้อจะเสียดาย <laughs> อู้ดอกงามแฮงอ้ายอุ้ย
โอ้พอดอกงามเลยครับผม
ดอกงามอยู่จ้าแต่ว่า
เปลือกแดงขาลายครับผม
ห่างเนาะ
เดี๋ยวหางยางหา
อุ้ย
ห่างแน่ครับผม
ดึงหยาขนาดเลยอ้ายอุ้ยขาตันดีแฮง จ้ะ อุ้ยสวยแฮงพี่อีกดอกนึงอ้าย
ไปละโอ้ ดอกงามครับผม โอ้
อืม ขาตันดีเนาะขาลายนี่เนาะ
แม่นครับ
เอ้ย
โอ้ยดอก
อุ้ยขา
ทองเหลืองขาก็เหลืองๆครับผม ปาดออกแล้ว
ท้องพี่น้อง ขาตันเนาะปาดออกแล้วปาดออกแล้ว
บานเพิ่นครับผม
เฮ้ยออกเป็นบานเนาะเนาะ
แม่น
อุ้ยสูงอ่ะ
สองดอก
สูงจ้ะ
สองดอก เหมือนกันเลย
นี่ดอกน้อยนั่นนะ
ติดกันเลยเนาะ
นี่จ้ะ
นี่ครับ
อุ้ยขาเหลืองจ้ะพี่น้องท้องก็งามๆพี่อีกดอกนึงไอ้ จ้ะ อุ้ยหวานแห้ง ดูท้องจะยังเหลืองไหม อ้าวแกงได้อยู่ดอกเนาะ
แกงได้ครับ
จ้ะ ปลานี่จ้ะ
ขาลายด้วยครับมันแดงสี่
ขาลายจ้ะพี่ดอกจุ๊บเพิ่นไอ้ อะจุ๊บเพิ่นจ้ะ
จุ่มขึ้นใหม่ก็มีอีกคือกันครับผม
นี่นะ
ตัวบานก็บานไปเนาะ
แม่นข้างล่าง
ดอกนี้ก็งามอยู่ของบ่ใหญ่ปานใดครับผม ดอกบ่มุกแห้ง
จูมอยู่เนาะ
จูมอยู่ครับ
แต่ก็ยังก็ขาหน่อยอยู่จ้ะอันนี้เป็นขาลายจ้ะ จ้ะ อุ้ย
งาม
จ้ะ สวย
เฮ็ดหยังบัด
เห็ดเผิงหวานนี่นี่อ้าย
เห็ดเผิงหวานบ่
อุ้ย
อุ้ยแม่นอีหลีครับผม
เงางามแห้ง หามาอีกจ้ะมีหมู่บ่โอ้บ่แม่น
ขาหน่อยบ่แม่น
ขาน้อยแดงสี่จ้ะ แดงสี่จ้ะ
ไปครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่สิพาเมื่อบ้านครับผม บ้านนี้ก็สิพาเมื่อแกงเห็ดครับผม
ไปสรุปอยู่บ้านเนาะ
แม่นครับเห็ดก็ได้หลายเติบอยู่ครับผม นี่ครับ
เกือบครึ่งตาอยู่ค่ะ แต่ว่าเป็นเห็ดดอกใหญ่เนาะ
แม่นครับ
เห็ดผึ้งแดงสี่ ผึ้งแดงขาลายเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งสาดเห็ดผึ้งเขา สวยๆจ้ะพี่น้องไปะมาสรุปอยู่บ้านพุ่นละผลงานไปแกงเห็ด
ไปแกงเห็ดเนาะ
จ้ะ
เอามาหอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
ดูดูดูลูกได้ถึงบ้านแล้วค่ะ
นี่ครับเห็ดจะเสียนำมาทำเป็นเมนูครับผม
สิแกงสู่พี่น้องกินเนาะ
แม่นครับผม
แกงสู่น้องสาวกินค่ะพี่น้องน้องสาวสิเดินทางมา อ่อนมื้อแลงนี่แหละค่ะ อันนี้บ่แกงก็จะอันนี้ขม บ่มักขม ดอกเห็ดนี่แต่งงามๆ เนาะแดงๆค่ะเนาะ แต่ว่าบ่หลาย ไอโฟน
ไอ้
ที่งานเฮาเฮายังบ่หาย
ได้แล้วละโงกเหลืองบ่น่ะ
นี่ละโงกเหลือง ไอโฟน
อีกอย่างครับผม
ไอโฟนไม่ ไอ้นี่เอาไหน
มึน
ยอดเห็ดมื้อนี้ครับผม
ผลงาน
มื้อนี้สิแกงแซ่บๆหวานๆสู่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งเด้อครับผมมื้อนี้
ขึ้นกระตาตัวนี้บ่แกงให้มันขมเด้อบ่มักขมจ้ะ โอ้ย อันนี้ยังดอกหนึ่ง อันนี้ผึ้งข้ามนี่นี่อ้าย
ผึ้งข้ามเห็นดอกหนึ่งเนาะมื้อนี้
ผึ้งแดงค่ะ แม่น
เอาครับผม นี่แหละครับผม กลับมาก็ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ก็ได้ไปอาบน้ำอาบในแต่งชุดใหม่มาจั่งสิมาแกงให้เบิ่งครับผม ทำเมนูแซ่บๆครับ
ปลาเนาะ
แม่นครับผม ดอกใหญ่ๆก็ผ่านะครับผม เพราะว่าล้างไปแล้วน้ำหนึ่งเด้อครับ นี่คือน้ำสอง เพราะว่าช่วงนี้บ่เปื้อนดินปานใดครับ เพราะว่าฝนบ่ค่อยตกครับผม
เอาเอาเลยเนาะ ผ่าแต่ดอกใหญ่ๆ
ดอกใหญ่ๆก็ผ่าครึ่งผ่าซี่พุ่นล่ะครับ เอ้ย มื้อนี้เห็ดสดๆจากป่ามาแกงครับผม นี่ครับ เห็ดผึ้งแดงกะดอกงามๆเลยพี่น้องนะ นี่ครับผม
พอดีน้องสาวกำลังเดินทางเนาะ
แม่นครับ เพราะว่าน้องสาวเพิ่นกำลังเดินทางมาก็สิได้แกงไว้ให้เพิ่นกินนะครับผม
น้องสาวแม่กิ๊กจ้ะ อันนี้เอาเลย
อันนี้ดอกงามๆครับผม
แต่แสบให้หน่อยน้องนะ
เดี๋ยวอุ้ยๆเลยครับนี่ เอาสิได้เห็นกันมื้อนี้แหละครับ ว่าเป็นตาแซ่บส่ำใดครับผม แกงแล้ว
ผึ้งขมิ้น
แต่ว่าแกงแล้วสิยังคงสีคือเก่าบ่ บ่ฮู้เด้อครับผม
สีงามอยู่เลย สีแดงออกมา
นี่ครับ
ไม่ต้องผ่า
มีเห็ดมาใหม่ๆก็มีหลายเห็ดอยู่ครับ
ผึ้งเหลืองค่ะ ผึ้งเหลืองกับแกงแซ่บด้วยค่ะ แกงหวาน
ผึ้งเหลืองครับผม
ผึ้งเหลือง นี่ผึ้งสาดเนาะ
ผึ้งสาดก็แกงใส่กันเลยครับ
แกงรวมกันเลยค่ะ
ดอกใหญ่ๆส่ำหนึ่งก็ผ่า ดอกบ่ใหญ่ก็เพื่อใส่เบิดดอกเลยครับผม
ทั้งดอก
แกงแซ่บๆ ไป เอาไปตำเครื่องปรุงใส่ทางในบ้านพุ้นล่ะครับผม สิแกงเตาแก๊สนะครับมื้อนี้ บ่ได้ดังเตาถ่านครับผม เอาเตรียมเครื่องใส่แกงครับผม
นี่ก็จะบ่ใส่เผ็ดปานใดเนาะ เพราะว่าผู้เฒ่ากินเผ็ดบ่ได้ เอาออกอีกก่อน <laughs> แต่ผู้ใหญ่กินนำนะคะเนาะ
ก็สิมีพริก มีหอม หอมแดงด้วยครับ กระเทียม เกลือครับผม ตำใส่กันเครื่องแกง เพราะว่าแล้วแต่คนชอบครับผม บ่มักใส่หอมใส่หยังก็แล้วแต่นะครับผม
บ่ใส่เผ็ดดอกค่ะ ย้านพ่อใหญ่เลาเผ็ด
แม่นครับผม
ผู้เฒ่าใส่เผ็ด
นี่ครับ โอ้ ตำที่เครื่องก็หอมมาแล้วครับผม
ใส่เลยเนาะ
แม่นครับ
เอาไปตั้งไฟเลยค่ะ น้ำเราก็ใส่หน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
แกงเห็ดเขาบ่ใส่น้ำหลายเด้อจ้ะ เพราะว่า
เพราะว่าน้ำในเห็ดเพิ่นก็มีเนาะ บ่ต้องใส่น้ำหลายครับผม
นี่ค่ะ
จุดแก๊ส นี่ครับผม เอารอสักหน่อยครับผม ค่อยสิใส่ประเภทเครื่องหอมครับผม ใส่ส้มไปเลยได้บ่
ให้มันเดือดก่อนจั่งใส่ก็ได้
ใส่ลูกโดดนำบ่
ใส่ลูกโดดนำจ้า
สำหรับคนมักเผ็ดเนาะ
แม่น
พอได้ตักลูกโดดใส่นะครับผม
น้องสาวนั่นมักเผ็ด
นี่ครับ ใส่พริกบ้านครับผม
น้องสาวมักเผ็ด เจ้าลูกโดดไว้เพิ่นค่ะพี่น้อง เพราะว่าแม่กิ๊กตำบักพริกใส่บ่หลาย ย้านพ่อใหญ่เผ็ด <laughs> ถ้าผู้มักเผ็ดก็ใส่ลูกโดดไปนำจ้ะ
แม่นครับ
จะได้เผ็ด จะได้ถูกใจหลายๆ คน
นี่เลยครับ เครื่องเพิ่นครับผม
ผักติ้วเนาะ
ผักติ้วเก็บมาสดๆ คือเก่าครับผม มาจากป่า ผักอีตู่หรือแมงลักครับผม
แมงลัก
นี่นะครับ
ส่ำนี้ล่ะเนาะ บ่ได้มีหลายอย่าง เอา เฮาก็สิใส่ปลาร้า อ้ายยังบ่ได้ใส่ ถ้าได้ปรุงแล้วเพิ่นเดือดก่อน ปรุงแล้วพี่น้องมัน
ใส่น้ำปลาร้าครับผม ที่ขาดบ่ได้ นี่นะครับ โอ้ย ฟดดวงๆ แล้วครับผม
กำลังเดือดแล้วเนาะ
แม่นครับ โอ้ย น้ำเหลืองเลยผม
เหลืองแล้วเนาะ เพราะว่าเห็ดเผิ้งขมิ้นเด้อ้าย เห็นบ่นะ
พูดนะครับ เหลืองไปเบิดทั้งเห็ดทั้งน้ำครับผม น้ำผึ้ง
เห็ดผึ้งขมิ้น
เห็ดผึ้งขมิ้นครับผม
ปลาร้า ใส่ปลาร้าค่ะ ปลาร้าทำเองนะคะ เอาแต่น้ำแล้วค่ะพี่น้อง
นี่ ใส่สองทัพพีก็พอ
ทัพพีครึ่งเนาะ เอาเกือบสองค่ะล่ะ เอาพอเพิ่น
ปลาร้าที่ไปหาใส่ปูใส่ปลามาแล้วก็มาเฮ็ดไว้แล้วครับผม
แม่นค่ะ
พอได้อยู่ได้กินยามแล้งมาจั่งซี้แหละครับ
ทำไว้กินเองค่ะ ทำปลาร้าไว้กินเอง โอ้ เหลืองดีแฮะ
โอเค ปิดฝาอีกครั้ง
ปิดปลาร้าไว้ก่อน
นี่ครับผม
ใส่ไปเลยเนาะค่ะ
ใส่ส้มผักติ้วไปเลยครับ
ใส่หมดเลยผักติ้ว
เอ้ย ผักติ้วใส่ แต่ว่าบ่ส้มแฮงหรอกครับ
กับลูกโดดเนาะ
ตามมาเลยลูกโดดครับผม ผู้มักเผ็ด คันตำใส่หลายจะเอาออกบ่ได้คือลูกโดดเด้อครับ ความเผ็ด
ผักอีตู่เฮาก็ใส่สุดท้าย คิวสุดท้ายนะคะ ใบแมงลัก
แมงลักนี่ครับผม เดี๋ยวผักอีตู่บ้านเฮานี่แหละครับผม
ติ้ว
เบิ่งแน่พี่น้อง
ใส่ลงไปเลยจ้ะ
เหลืองอ้อยๆ ดีขนาด
น้ำก็สิพอดีเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ ไปตาแซ่บแฮง สีสัน จ้าเราก็จะปิดฝาไว้อีกเนาะ
แม่นครับรอเดือดอีกจักหน่อยเห็ดสุกแล้วครับผม
เพื่อเดือด เดือดคักๆเดือดคักๆเราก็ใส่ผักอีตูแล้วก็ปิดฝาค่ะพี่น้องอ๋อย่างของดีย่าย
นี่ที่ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง
ขาดไม่ได้นะคะ
อายิโนะโมะโต๊ะครับผม หรือว่า แป้งนัวครับผม
ผงนัวเนาะ
แม่นครับผม
ต้องใส่หลายปานใดพอประมาณ
ใส่พอประมาณเพราะว่าเห็ดมันหวานอยู่แล้วครับผม
แม่นค่ะ
ถ้าไปใส่หลายมันก็หวานเกินไปครับผม
โอ้เป็นตาแซ่บให้
ปิดฝาอีกรอใส่เทื่อสุดท้ายคือใส่
ยังละ
ผักแมงลักผักอีตู่นี่ล่ะครับผมรอจักหน่อยครับผม
ตอนสุดท้ายค่ะเดือดแห้งแล้วเนาะ
นี่ครับ
เดือดแห้งแล้วเฮ็ดกับเปลี่ยนสีเบิดแล้วจ้ะพี่น้องสุกเรียบร้อย
เอ อ เหลืองอุยหุยเลยครับ
สุกเรียบร้อยค่ะผักติ๋วเราก็เรื่องของ ลูกโดดเรา เอ้ยพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ แมงลักค่ะ
ใส่หอมทุบไปเลยครับผม
ใส่ได้หลายเลยจ้ะพี่น้อง
เพิ่นจะใส่ผักขานำด้วยครับแล้วแต่ผู้มักนะครับผม
จ้าใส่สามยอด
ใส่ผักขาเล็กน้อย
สามยอด ขั้นตอนสุดท้ายจ้า แซ่บแซ่บ
เปิดมาแล้วหอมกรุบทีบครับผมบาดนี้
อุ้ยหอมค่ะขนาดพี่น้อง
เหลืองอุยหุยบาดนี้พี่น้องเอ้ย
อุ้ย เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้า อันนี้เห็ดเผิงขมิ้นนะจ๊ะ <laughs> นี่ก็ขมิ้น อันนี้เผิงแดงขาลายเนาะเนี่ยเนาะ
แม่นครับแกงแล้วเพิ่นก็สิบ่
แกงสุกแล้วเป็นสีเดียวกันหมดเลยเด้อจ้า มีแต่เห็ดเผิงหวานเนาะที่สีบ่คือหมู่เนาะแม่นบ่อ้าย
แม่น
อันนี้เห็ดผึ้งหวานค่ะ สุกแล้วเพิ่นก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะแต่ก็บ่ดำเด้อค่ะ ผึ้งสัตว์อยู่ไสบ่นี่
ชิมเบิ่งแม่กิ๊ก
สีเนาะ
รสชาติเป็นจั่งใด
แม่กิ๊กบ่ทันชิมดอกเด้อค่ะเพราะว่า มันร้อน
ก็
ชิมแค่รสชาติกับชิมแค่น้ำนะคะ
เปรี้ยวหวานนิดหน่อยแซ่บ
พอดีเลยค่ะพี่น้องบ่ต้องปรุงเพิ่มเลยจ้ะ
กลมกล่อมเลยลงโต
แซ่บค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้องกินแกงเห็ดนำแม่กิ๊กจ้ามื้อนี้แกงเห็ดสู่พี่น้องกินเด้อจ้าคุณยาย พ่อใหญ่แม่ใหญ่จ้า กินแกงเห็ดผึ่งรวมนำแม่กิ๊กเด้อจ้าแบบแซ่บๆเลยจ้า แกงขาน้องสาวจ้า กำลังเดินทางมาจากโคราชจ้ะหนึ่งครอบครัวคืนนี้ถึงเย็นนี้ค่ะพี่น้อง แล้วก็ อีกครอบครัวหนึ่งน่าจะเดินทางมื้ออื่นนะคะ
พ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กบ่ทันได้กินให้เบิ่งเด้อครับผมเพราะว่าสิท่าครอบครัวเพิ่นมาครับผมเพิ่นอยากกินแกงเห็ดสดๆครับผม
จ้าแกงไว้ ถาน้องสาวเนาะ จ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้าวันที่ 11 เมษายน ปี 67แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาไปเก็บเห็ดกะ มาทำเมนูเนาะ
แม่นครับผม
FC พี่น้องหลายๆท่านเพิ่นก็เรียกร้องอยากให้แม่กิ๊กทำเมนูให้เบิ่งเนาะจ้ะ กะ ทำให้เบิ่งแล้วเด้อจ้ะแกงเห็ดก็พอดีแกงถาน้องสาวเนาะน้องสาวสิเดินทางกลับมาจากโคราชจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
กะ จ้าพี่น้องค่ะ ถ้ายังไม่ไงเนาะค่ะชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้าขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้าให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอสวัสดีเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผมขอบคุณครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม